มา
สวัสดีครับ
เอายินดีกับสิงห์ดำนะป้องกันแชมป์ครั้งที่เท่าไหร่
ครับผม ครั้งแรกครับ
112 ปอนด์
ครับ
เป็นไงบ้างการป้องกันแชมป์ครั้งนี้
ก็ มีความอึดอัดอยู่บ้างเล็กน้อยครับ
อึดอัดช่วงไหนบอกได้ไหม
ก็1-2ครับ
1-2ทำไมอ่ะ
เขาเดินบี้เลยครับ
โอ้ยเขาเดินบี้ ตอนนั้นอึดอัด
ก็อึดอัดอยู่นิดนึงครับ
หายอึดอัดช่วงไหนยกไหน
ไปยก3แล้ว
ยก3เริ่มที่จะผ่อนคลายแล้วใช่ไหมเราได้อะไรเขาอ่ะ
เริ่มออกอาวุธไปเขาก็เริ่มมีอาการครับเราก็เริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆครับ
เริ่ม เขามีอาการหมายถึงว่าเขาเริ่มอ่อนแรงหรือว่าเขาเริ่มหมด
แบบมียุบครับยุบเริ่มหมด
เริ่มยุบให้เห็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เริ่มง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
มั่นใจแบบสบายๆยกไหน
ยก4ครับ
ยก4เริ่มสบายใจแล้ว
สบายใจแล้วครับ
เข้าทางเราด้วย
ครับ
หลักเหลี่ยมดีมากเลยตอนนี้การเตรียมตัวเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ
ครับ
อาชีพเท่าไหร่พี่ยุทธให้เท่าไหร่
ก็ยังไม่ทราบครับ ยังไม่ทราบครับ
ยังไม่ทราบก็น่าจะเป็นแสนแล้วมั้ง นะก็น่าจะเยอะพอสมควร
ครับ
เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกมีไหมในใจอยากจะพิสูจน์กับใครมีไหม112 ปอนด์เนี่ย
จิ๊กซอว์ครับ
ใครนะ
จิ๊กซอว์
อ้าวเมื่อวานนี้เขาก็ป้องกันแชมป์ได้
ครับ
ล้ม
ก็อยากไปลองครับแพ้ชนะก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
อยากไปลอง ล้มสถาบันกันเลยไหม
เคยต่อยกันกี่ครั้งแล้ว
<laughs> เราเป็นแชมป์
ต่อยกัน2 ครั้งครับ
สองครั้งแล้ว
ครับก็ผลัดแพ้ผลัดชนะกันครับ
ต้องเตรียมตัวนานขนาดไหนถึงจะต่อยกันได้เลย คิดว่าต้องพักนานไหม
ก็ เดี๋ยวถ้าพร้อมก็จะบอกกับพี่ไปอีกที
ถ้าเกิดพร้อมนะ
ครับ
คือในใจเราอยาก จะไปชิงแชมป์ ราชดำเนิน กับจิ๊กซอว์ก็เป็นแชมป์คนละสถาบันนะเราช่อง7เขาก็ราชดำเนิน เอาล่ะครับผมวันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างมีไหมเอาบอกได้เลยเอา
ก็ ขอบคุณทุกๆคนครับที่คอยช่วยเหลืออยู่ครับ
พี่ครับผมขอนิดนึงพี่มาช่วยมาหน่อย
ก็ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ้างเอาถามลูกพี่ก่อนเลย
สวัสดีครับ
วันนี้เตรียมวางแผนให้น้องยังไงครับ
วันนี้ก็ตั้งใจก็ต่อยตามแผนครับตั้งรับแล้วก็ดักแทงดักต่อยพันศอกครับก็ต่อยตามแผนครับ
ที่
วางไว้ครับ
วันนี้เห็นน้องบอกว่าอึดอัดช่วงแรกๆเนี่ย พี่มองไงครับมองไปบนเวทีไงช่วงแรกๆ
ก็ ช่วงแรกๆ
ครับอึดอัดไหม
ก็ถามอึดอัดไหมก็เราก็ต้นๆเราก็ยังแบบดูเชิงก่อนนะครับนะว่าดูว่าเราจะต่อยยังไงเราต้องแก้เกมยังไงครับ
อ๋อ ครับครับผม
ก็พอหมด2ยกเนี่ยเราก็ดูว่าก็น่าจะต่อยตามแผนที่เราวางมาได้ครับ ก็เลยเร่งต่อยหมัดแทงศอกดักแทงดัก
ก็ถือว่าเป็นมาตามเกมตามแผน
ใช่ครับ
เห็นน้องบอกว่ามีโอกาสอยากจะขอชิงแชมป์กับจิ๊กซอว์อีกสักภาคหนึ่งแล้วก็เวทีมวยราชดำเนินพี่พิยุทธมองว่าน้องจะถึงโอกาสเนี่ยเมื่อไหร่ครับ
ก็อันนี้นะครับก็ถ้าในมุมมองผมนะก็ตอนนี้ก็ถือว่างในสายเกียรติเพชร
ครับผม
ก็ไม่มีตัวต่อยครับก็แล้วก็หวังว่าตอนนี้น้องช่วงกำลังสดนะกำลังไม่ฟอร์มไม่แพ้ใครเลย
อ๋อ
ก็ถ้ากลับชิงแชมป์กับจิ๊กซอว์ก็ถือว่าน่าจะเหมาะสมครับ
ครับ ครับ นั่นแสดงว่า พิสูจน์ไฟต่อไปได้เลย
ก็พร้อมครับอยู่ที่โปรโมเตอร์ครับแต่ส่วนตัวก็พร้อมอยู่แล้วครับ
เอาละครับเมื่อวานจิ๊กซอว์ก็ชนะสวยงาม
ครับ
ครับก็มีโอกาสได้เจอกันอาชีพน้องเท่าไหร่ครับไฟนี้
ก็วันนี้ก็ร่วมแสนนะครับเป็นแสนครับ
โอ้โหเป็นแสนเอาละครับพี่ยุทธฝากเป็นมวยติดตามหน่อยนักมวยในค่ายนักมวยในการสนับสนุนครับ
ก็ฝากติดตามนะครับค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องหรือว่ายุทธสุราชของผมนะครับก็นักมวยที่มาขึ้นชกนี่ก็เต็มร้อยสู้ทุกคนอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าไม่สมบูรณ์ผมไม่มีให้ต่อยแน่นอนครับก็ฝากติดตามได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับพี่ยุทธขอถ่ายภาพน้อง